นี่คือ Mercedes-Benz A200 AMG Dynamic ปี 2022 ราคาล้านต้นๆที่สายสปอร์ตห้ามพลาดครับ
ราคาเอื้อมถึงกว่าที่คิด สมรรถนะเหนือระดับ ทุกคันผ่านการคัดสรรคุณภาพสูง ให้คุณได้ขับขี่รถยุโรปในฝัน พร้อมความคุ้มค่าที่หาไม่ได้จากที่ไหน
A200 รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ขนาด 1.3 ลิตร 4 สูบ มาพร้อมระบบอัดอากาศ Turbocharger ให้แรงม้าสูงสุดถึง 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 250 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch 7 สปีดขับเคลื่อนล้อหน้า ทำความเร็วได้สูงสุดถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Consumption ความประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 14-20 กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์ด้านหน้าหรูหราตามฉบับ Mercedes-Benz ไฟหน้า LED High Performance ปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติ มาพร้อมกระจังหน้าเป็นแบบ Diamond Grille กันชนหน้าทรงสไตล์ AMG หรูหราขนาดนี้นี่มัน Baby CLS ชัดๆล้อ AMG 5 ก้านแบบ Double Spoke ขนาด 18 นิ้ว ขอบกระจกเป็นแบบโครเมียมหรูหรามากครับ มาพร้อมระบบ Comfort Access เปิดปิดประตูโดยไม่ต้องใช้กุญแจ ดีไซน์ด้านท้ายดูสปอร์ตหรูหราและสวยงามมากๆครับ ไฟท้ายแบบ LED ท่อคู่สไตล์ AMG ฝาท้ายเปิดปิดได้ง่ายนะครับตัวนี้ แล้วก็ภายในด้านหลังเนี่ยสามารถบรรจุสัมภาระอยู่ที่ 420 ลิตร สามารถพับเบาะได้ แล้วก็รถคันนี้ใส่กระเป๋าเดินทาง 2 ใบสบายๆเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสไตล์สปอร์ตแบบ AMG มี paddle shift ที่พวงมาลัย สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่ก้านด้านขวาของพวงมาลัยได้เลยครับ มาพร้อมระบบจอหน้า 10.25 นิ้วแบบ Full Digital แอร์ดูสวยงามแล้วดีไซน์สปอร์ตมากครับ เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินเจ็ตนะครับ สามารถหมุนปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น Wireless Charge มาพร้อมที่วางแก้ว ปุ่มควบคุมจอแบบ touchpad มีช่องเก็บของ แล้วก็มีที่ชาร์จ Type C 2 จุด ภายในดีไซน์ด้วย AMG Interior Package มาพร้อม Ambient Light 64 เฉดสี เบาะหุ้มหนังด้วย Artico สลับกับ Dinamica Microfiber สีดำ เดินด้วยเส้นด้ายสีแดง สปอร์ตมาก ๆ ครับ ด้านหลังนั่งสบายตามมาตรฐาน Compact Car พร้อมที่เท้าแขน สามารถวางแก้วได้ 2 ใบ มีจุดชาร์จ Type C ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ A200 คันนี้ ทั้งหมดนี้ให้คุณเป็นเจ้าของได้เพียง 1,350,000 บาท สนใจติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ